สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ทรายจะมาอธิบายวิธีเข้าร่วมกิจกรรม Reboot Rally เพื่อรับของฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นแบนเนอร์ skin ปืน pickaxe แล้วก็กระเป๋า โดยเราจะสามารถทำได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ วิธีการดูนะคะก็ไปดูที่แท็บ Quest นะคะ เราจะเห็นกิจกรรมอันนี้ขึ้นมาบนสุดเลย Reboot Rally อันนี้จะมีบอกเลยว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ของไซนะวันที่ทำคลิปเหลืออีก สาม สัปดาห์ สาม วันนะคะ วิธีการทำเนี่ยเงื่อนไขมันง่ายมาก แต่ขอขอมันขอมีคำว่าแต่ไว้นะคะ วิธีการทำนะคะ ในการได้ของรางวัลแต่ละชิ้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเก็บแต้มนะคะ ให้ได้ทั้งหมดตามที่มันบอกถึงจะได้ของนั้นๆ อย่างเช่นอันแรกเนี่ย ห้าสิบ แต้มนะคะ ก็จะได้เป็นสเปรย์อ้อไม่ใช่แบนเนอร์เนอะเป็นสเปรย์ค่ะ แล้วก็ skin ปืนร้อยหนึ่งกระเป๋า ร้อยห้าสิบ และ pickaxe สองร้อย pickaxe นี่สวยมากนะคะ เงื่อนไขกันที่เราจะได้แต้มมาเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องทำการชวนเพื่อนก่อน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ทำการชวนเพื่อน เพื่อนๆจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ แล้วเราจะชวนเพื่อนยังไงนะคะ เพื่อนจะต้องมีสัญลักษณ์ที่เป็น Reboot นะคะ Rally Eligible Returning Friends or New Players ก็คือว่าเราจะต้องชวนผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ไม่ได้เล่น Fortnite คือเล่น Fortnite น้อยกว่า สอง ชั่วโมงภายใน สามสิบ วันนะคะ ก็สามารถที่จะ Rally เขากลับมาได้ แล้ววิธีการชวนง่ายมากนะคะ ไปที่สามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูชื่อเพื่อน เพื่อนคนไหนก็ได้ที่มีสัญลักษณ์ Reboot ข้างหน้านี้นะคะ กด invite เขาเข้ามานะคะ เราจะได้ทันทีเลย ห้าสิบ แต้ม ดูนี่นะคะ Stage หนึ่ง Rally your friend แล้วก็ ศูนย์ทับหนึ่ง ก็คือว่าชวนคนเดียวได้ปุ๊บ ห้าสิบ แต้ม พอ ห้าสิบ แต้มเนี่ย เพื่อนๆจะได้ สอง อย่าง หนึ่ง ก็คือสเปรย์ก่อนเลยนะคะ ได้สเปรย์ทันที แล้วก็ สอง สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะรับแต้มอื่นๆได้ ทำไมถึงต้องชวนก่อน มันมีเหตุผลที่ต้องชวนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ชวนก่อน <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ชวนก่อนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอ่ะ ไม่ได้ทำการเข้าร่วมกิจกรรม แล้วแต้มทุกๆอย่างที่เราเล่นไปพวกนี้เราจะไม่ได้เลย ปกติแล้ว พอชวนเพื่อนมาใช่ไหมคะ ก็จะมีการไปเล่นด้วยกันทำ quest เก็บแต้มอะไรต่างๆ แล้วก็ทำ daily quest ใช่ไหมคะ สมมติอันนี้เนี่ย สมมติว่ามันได้หนึ่งร้อยแต้มใช่ไหมคะ ถ้าเกิดไม่ชวนเนี่ย ทำข้างล่างครบแล้ว จะไม่ได้สักแต้มเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องไปชวนเพื่อนก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชวนเพื่อนเราจะได้อะไรบ้าง เอาเป็น คนไหนก็ได้นะคะเนี่ยดูในออฟไลน์ก็ได้ค่ะออฟไลน์คนที่ไม่ on ประมาณ สิบ ปีที่แล้วเอ้ยยังไม่ถึงนะคะ แบบ สิบเก้า week นี่ก็ได้นะคะ อะไรพวกนี้ได้หมดเลย คือขอให้มีสัญลักษณ์ข้างหน้านี้ก็ได้นะคะใส่เอาเป็นใครเอ่ออันนี้แล้วกันนะฟิลสองพันหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าใครนะคะ ก็เนี่ยค่ะ Rally them back กดปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ เสร็จแล้วก็กด close ไป เพื่อนๆก็จะได้สเปรย์แล้วเห็นไหมคะ ง่ายมาก ทีนี้เนี่ยมันเหลือ quest อะไรให้เราทำบ้างอ่ะเดี๋ยวใช้กดเคลมแป๊บหนึ่ง เรามาดูที่หน้านี้นะคะ เรามีแล้วทั้งหมด ห้าสิบ แต้ม อันที่สอง complete battle royale match with an eligible friend เราไปเล่นกับเพื่อนที่มีสัญลักษณ์ reboot นะคะ หนึ่ง ตา แพ้ชนะไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะได้อีก สิบ แต้ม แล้วอันนี้ก็จะเป็นการเป็นการได้รับ เอ็กซ์ พี อะค่ะ เพื่อนๆ จะไปเล่นใน Creative Save the World Zero Build Build Team Rumble หรือว่าจะเป็นใน Creative อะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ ขอแค่ได้ แปดหมื่น แต้มก็จะได้ เอ้ย แปดหมื่น เอ็กซ์ พี จะได้ ห้า แต้ม แล้วก็stage ต่อไปมันจะเป็นแสนกว่า สองแสนกว่าอะไรแบบนี้นะคะ และอันที่ได้แต้มง่ายสุดก็จะเป็นการทำ quest รายวันค่ะ ขอแค่มีเพื่อนที่อยู่ในตี้เรานะคะ แค่คนเดียวที่เป็น eligible friend ที่เป็นแบบมีสัญลักษณ์ reboot เนาะ แล้วก็เรามาเล่นด้วยกันกับเขาเนี่ยค่ะ มาเล่นด้วยกันกับเขาทำ quest รายวันทำหนึ่ง quest ได้ สิบ แต้ม สอง quest สาม quest ได้ ยี่สิบ แล้วก็หก quest ได้ สามสิบ แปลว่าเราสามารถทำได้ทำแต้มพวกนี้ได้วันละ สิบ บวก ยี่สิบ เป็น สามสิบ บวก สามสิบ เป็น หกสิบ นะคะ ก็สามารถทำได้วันละ หกสิบ แต้ม แล้วก็อันนี้เนี่ยที่ชวนเพื่อนก็จะได้แค่ครั้งเดียว แปลว่าวันแรกเนี่ยอาจจะได้ หนึ่งร้อยสิบ เป็นอย่างน้อยนะคะ หนึ่งร้อยสิบ เป็นอย่างน้อยก็ไปทำกันนะคะ มีเวลาทำถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหา เช็คเวลาหมดตามที่มันบอกใน quest นะคะ มันจะเป็นเอ่อ three week three days ก็คือ สาม สัปดาห์ สาม วันสำหรับของทรายที่ทำคลิปนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่มาดูทีหลังต้องเช็คตรงนี้นะคะ ว่ามันเหลือแบบกี่สัปดาห์กี่วันต้องดูตามที่มันบอกในเกม ต้องทำให้เสร็จก่อนที่มันจะหมดเวลานะคะ ถ้าเกิดหมดเวลาแล้วเนี่ย ก็สามารถสามารถย้อนกลับมาทำได้ทรายไม่รู้ว่าเขาจะเอามาขายหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้มันฟรีดังนั้นก็ชวนเพื่อนที่ไม่ได้เล่นกลับมาเล่นด้วยกัน หรือว่าจะสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเพื่อเล่นกับตัวเอง หาทางเล่นสองจอก็ได้ บางคนอาจจะไปเล่นในมือถือก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ โอเคทรายขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้มันจะมีเสียงไอนิดหน่อยก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเสียงไม่ค่อยดีแล้วก็มีเสลดไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะ ไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ